สวัสดีครับ iseki ร้อยเอ็ดครับผม สำหรับ เอฟ ซี นะครับหรือลูกค้านะครับต่างถามเข้ามานะครับว่า ซื้อรถจากเราแล้วได้เล่มได้ทะเบียนแบบไหนนะครับนี่ครับผม นะครับเราจะมีนะครับทะเบียนนะครับ มีเล่มนะครับแล้วก็มีชุดโอนลอยให้ครับนี่ครับชุดโอนลอยนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับ จากบริษัทเรานะครับก็ไปใส่ชื่อผู้รับโอนนะครับผู้มอบอำนาจนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ไปเองก็มอบอำนาจนะครับใบ หนังสือรับรองทางบริษัทนะครับบัตรประชาชนของผู้ขายนะครับของพวกเราเองนะครับผมแล้วก็หนังสือมอบอำนาจนะครับในการโอนนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ไปเองไปฝากให้ทางตลอหรือว่าทางให้ขนส่งทำหนังสือมอบอำนาจบัตรใบรับรองต่างๆนะครับชุดนี้ครับ แบบนี้นะครับลูกค้าจะได้นะครับหลังจากซื้อรถไปแล้วนะครับประมาณนะครับไม่เกินสิบสี่วันนะครับแล้วเราเอานะครับชุดทั้งหมดนี้ไปที่ขนส่งนะครับเพื่อทำการโอนเปลี่ยนชื่อนะครับหรือว่าเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนใหม่นะครับผมค่าใช้จ่ายนะครับก็แล้วแต่นะครับขนส่งแต่ละที่นะครับก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถจากเราทุกคันได้แบบนี้หมดทุกคันนะครับ มีทุกคันนะครับรถที่เราขายนะครับที่ทาง iseki ร้อยเอ็ดขายนะครับได้แบบนี้ทุกอย่างทุกคันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมสวัสดีครับ